เอาที่ออกไปเลยเกะกะ หล่อนด้วย
หล่อนไหน
ยูชี่
เออเดี๋ยวต้องคนน้ำหอม ไปวัดหลังก่อน
อะไรใครยกเนี่ยแม่ยกทำไมนะ เดี๋ยวทะเดี๋ยวทะเดี๋ยวทะไม่รู้เรื่อง
เก้าอี้
นั่นแม่ยกมาจากไหนนะ ไม่เอายังไม่มีตังค์เปิดใจซอง คนละ200นะแม่จ๋าเนี่ย ยกอยู่นั่นแหละ
แยก
อ่ะนี่แยกเรียบร้อย มา
สดม่วงโพด
กุ้งสดใช่ไหม เออนั่นแหละกุ้งม่วงโพด มันนะมิ้นบอกว่ากูไม่ไปไหนแล้วกูขายยำเถอะ
ป้าบอกมาเท่าไหร่
แยกเหมือนกันนั่นแหละ โอเครสชอบคำนี้
แม่ดูขอยุ่งหลังอะลูก ถึงแล้ว
ข้าวโพดเรามีเรื่อยไม่ต้องกลัวค่ะ
ไปทางนี้ไปทางนี้
ถุงละ100หมดเลยเหรอ
อะไรอะ100อะ ปูม้าไข่แข็งนะ อ๋อเนี่ยปูม้าอ๋อ แค่พูดให้ฟัง ว่าอะไรกินประกบถูกฉันผิดแค่นั้นจบ
เดี๋ยวกันนะอย่างนั้นนะ
อันนี้ปูม้า
เรียงรีบ
น้ำเชื่อมยังไม่ต้องแม่ผมแม่ค่ะ ไปนั่งพักให้เรียบร้อยไป 60ไม่ต้องขยันอะไรขนาดนั้นพอตายไปกูบาปอีกทีนี้
โคตรม่วงปูดองไม่พริกไม่
ตาย
ของเด็กค่ะ FC เด็กก็มาค่ะ
เพิ่งได้ยินเนี่ยเลยอีปูดองเนี่ยแหละ
โคตรม่วงปูดองไม่พริกไม่ล้า
ไม่กิน
อ่ะกินค่ะ
ปูม่วงดองไม่พริกไม่ล้านะ
ลุ้นอยู่ว่านางจะ
ได้ครับผมถามมา
คิวที่61นี่จะได้กินกี่ลูกคะ
ถ้าตราบใดแม่ค้ายังนั่งประทับอยู่ในนี้เบียร์เชื่อว่าลูกค้ามันก็ไม่ไป ใช่ไหม นั่งประทับหยอกเป็นเจ้าแม่เลย
เด็กๆอยากมาถ่ายรูปด้วยอ่ะ
ครับผม
ไม่อยากกินนะแต่อยากถ่ายรูปด้วยอ่ะ
ได้ยังไง
แม่ถ่ายรูปนี่นะม้วนเด็กดูไลฟ์สดตลอดเลยอ่ะ
มา
เท่าไหร่แล้ว19 20อะไรแล้วมั้ง เหลือไม่เท่าเดิมแล้วลูก มืดนี้ไม่เท่า
ปูดองกุ้ง
ใส่
มุกดองกุ้งวันนี้ใช้ปูแป้นนะคะบอกเลย
23พี่ปังบอกพี่ยาห้องเรียนปิดเทอมเลย
พี่เบียร์ห่อผักชีไปอีก
เท่าไหร่กัน63โอ้ยัง อ๋อ
วันนี้ก็สั่งวิตั้งหากเหรอ
ไม่ครับพี่เบียร์ให้
เอาเตรียมไว้
ได้ค่ะยาวถ่ายรูปไหมคะถ่ายได้เลยไหมคะ
ถ่ายได้เลยค่ะบอกเลยขออนุญาตก่อนไม่งั้นถ่ายไม่ติด
ต้องเปิดที่ก่อน
อะไรแหละเอาไปจอหน้าเลยก็ได้ค่ะ
วันนี้ตอนนี้เพิ่งคิวที่เท่าไหร่อ่ะ เอาเดี๋ยวในตอนเมื่อเบียร์ยังสู้อยู่ทุกคนห้ามถอยนะจริง ไปมา
36ลูก จะมี63 2ใบได้ไงลูกมันต้อง63กับ36
เท่าไหร่ลูก
3 3
มันเชื่อแม่อย่างลูก
เขาบอกมีหอย
ไม่รู้จะยากนะ
หอยไหมคะหอยสำรองเนี่ย
แม่เชื่อแม่แล้วนะลูกนะ
อันนี้ใช่ไหมรวมกันปะ
ยังไม่หมดยังไม่หมด
ใจเย็นที่210นี่ก็209
มือแหละต้องมาเข้าแถวไปโอ้ไปต่อแถว โอ้ไปต่อหางแถวโตนี่ไป ต่อแถวข้างหลัง
โอ้ยเนาะ เไม่ได้เขียนราคา ก็เขียนวางไว้ให้
เยี่ยว มากุ้ง
Jeabeer คนละยำ
มาค่ะ
พันเคนพันเป็นคิวที่เท่าไหร่
20ค่ะคิว20
เพิ่งจะคิวที่20เองนะคะ
เราแบบยืนหน้า ตัวไม่ทังใช่ไหมเขารู้
ก็50
เดี๋ยวคนรอคิวนะคะ
1,000เจมอน
ไม่เอามา11ไปใช่เหรอใช่ใช่
ค่ารองพื้นอีกใบไง
ลงพื้นเยี่ยม
ไม่ฟังแม่ไปรอตรงตลาด
ให้12ใบนะพี่ปา
น้องมนต์คอยใส่หอมกับผักชีดีกว่ามา มาแล้วเรื่องจริง อย่าทำแม่สิลูกหนึ่งหยดก็มีค่านะลูกนะ หน้าพี่ก็แสบได้นะ มาค่ะ
ลองจมูกเสีย
เหี้ยไง มาจ้าคิวต่อไปคือ
คิวที่20บอกไปยังคะ21ค่ะ
21จ้า
เออสั่งเสร็จแล้วส่งคิวเลยค่ะ
ปูแข็งโพดม่วงนะ
ค่ะ
เดี๋ยวค่ะเดี๋ยวค่ะ บางสิ่งบางอย่างอาจผิดพลาดไปอย่าด่ากันเนอะ
ทอน10 บาท เอารับตังค์อ่ะ
ก็ไม่มีพี่หนอง
ไม่ได้ยินดู
ได้อยู่ ไปดิ
เลิศกูชอบแบบเนี้ยนึกว่าขายอยู่ในคลองเตยเถอะ
แต่น่าเสียมาก
เอาคิวที่20
ไปแล้ว
ไหนอ่ะ
3 อาวนี่ไม่รู้ว่ามาหมดยัง พี่ตั้มข้าวโพดถุง เบอร์3 อาวไม่รู้มาหมด
ก็บอกสิ
ไม่หรอกคิวที่ 20แต่คิวที่20แต่ลืมสั่งมา
ไม่ใช่ถุงมันบังหน้าเนอะ มันไม่เห็น กูจะเอาถุงไปวางไหนเนี่ย อย่างนี้เหรอ
เอาหมดนะ มาจ้า16ไข่เค็มโพดม่วงไม่เป็น
พี่ปังท่องจำได้ยัง
ม่วงโพดเพลง
เดี๋ยวพี่ใจเย็นท่องในใจ
ม่วงโพดเพลง
ท่องในใจ
เออ ม่วงปู
สวัสดีจ้าทุกคนอยากกินแวะเข้ามาหยิบบัตรคิวกันแล้ว
เห็นผู้ชายหน้าตาดีไม่ได้นะ
สวัสดีค่ะเข้ามาเลยไม่ต้องกลัวกันเทยพี่
เห็นผู้ชายหน้าตาดีไม่ได้เรียก
หล่อไม่หล่อไม่รู้ตอนนี้เอาตังค์ก่อนค่ะ จะได้มีตังค์ซื้อเธอในตอนดึกๆไง
สอดเข้ามา สอดอ้อม สอดอ้อม
จะได้รู้ว่าเจ๊เบียร์สายเปย์เป็นไงนะ
อ้อมแล้วก็ แค่ทำของเฉยๆอะนั่นแหละพอ
ทำไว้ทำไว้พัฒนาการ 27
คิวที่ 16กี่ถุงคะสองขอคิวหน่อยค่ะ
บนก็ได้ตายแม่งคาร้านนั่นแหละ
พี่ชี้หมุนไฟดิ
เรื่องของมึงเถอะ
ไม่ไรจุยแล้วเขาที่ใส่ลูกก็มีไม่ได้ด้วย
แข่งพดม่วงแยกยำนะ แล้วไปคิวด้านหน้าร้านเลยครับผม
ขอบคุณป้า
อ่ะ
ถ้างั้นจดแล้วก็
อ่ะฮะ แข่งกุ้งโพดม่วง
ไอ้เกม ไม่ทันแล้ว
แยกไม่ทันแล้วค่ะ
ไข่เค็มประกอบ
ตามนั้นแหละ
ก็คือมาเลยค่ะเดี๋ยวมาเรียกได้เลยตอนนี้เพิ่งจะ
ไม่พอ
อันนี้50 กว่า
ดีนะมันเป็นรถ
ถ้
ถ้ากลัวจำไม่ได้ก็จดไว้
นั่นแหละหมุนนั่นแหละ
มันเพราะไม่อย่างนั้นมัน
วิชีจับปลั๊กไฟหมดวิชีวิชีอยู่รูตัวเองเลยลูก
อันนี้แยกน้ำ
ไม่ทันแล้วค่ะใส่ไปแล้ว
เหมือนกันเปล่า เหมือนกันไหม
ไข่กุ้งโพดม่วงไม่ต้องกลัวไม่เพลงค่ะ
ลองเรียกตู้ว่าเรียกตู้เปล่า
มาต่อไปครับ โพดม่วงปูม้าโพดม่วงปูม้าหอยแครง
ไม่ติดหรอ
รอหนึ่งหรอ
17กี่ถุง
มนแยกแบงค์ใหญ่ไปเลยลูก
7ค่ะ 17อยู่นี่ค่ะ
อ่ะนี่แยกมา อ่ะ คิ้ว ทำไม อ๋ออันนี้เขียนมั่วมากเลยวันนี้ คิ้วกูมามั่วมาก ไม่มีการไลฟ์ใดๆทั้งสิ้น ขยี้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 มาเลย โอ้ยดอกไล่เลยนี่ไปไหนก่อนก็ได้
กลับมาว่าถึงหรือยัง
คุณพี่ต้องรอจนกว่าผมพี่เบียร์จะยาวถึงพื้น
อีดอกไม่ใช่ละพันเซล
ถ้าสมมติคุณพี่จะหายไป2-3 ชั่วโมงแล้วมาถึงเลยคือคุณพี่เดี๋ยวเราหลังให้
ลัด มันดูเลอค่าไหมเลอค่าบอกแล้วดูแม่ค้าด้วย ทีนี้ใครด่าใน YouTube เชิดค่ะ ยิ่งด่ายิ่งขายดีได้อีกเลยด่าเลยค่ะ เอาเลยตาไต่วงไปเลย มา
เสียเวลา
ของใครต่อ
นี่
อะไรสามชุดอ่ะ
เนี่ยเซตนี้แหละ
ปูม้าหอยแครงเหรอ ปูม้าแครงสามชุดนะโอเครู้เรื่องเบื้องแตก
จ่ายไหมนะ จ่ายคนเกินงงไปหมด 320 24 24 2 4 104 3 2
ราคาเดียวกันเปล่า140 400นี่คิดเสร็จนานแล้ว220ประกบเอ้ย420
นี่เราก็พูดถูกแล้ว420 บาทอย่าทะเลาะกันเจ๊อย่าทะเลาะกัน อย่าพา
ประกบอยู่ คิดถูกไหม
แพ้ปุ๊บจะต้องเข้าพระอินทร์ตลอดมันมียืนแบบนิ่ง
ใครเพิ่มไปกินน้ำยำ
ยังค่ะ
ไม่มีค่ะต้นเดือนนะคะผม
พี่ตามไม่ต้องรีบ ประกบเขียวหรือแดง เขียว
ร้านนัว ไม่ใช่วิธีเลวฉันละเลวว้ายแม่ แม่คือแม่
18ค่ะ
แม่นั่งกองกระเพาะสาม
18ค่ะ
ถ้าเธอพอฉันจะรออยู่ตรงนี้
19ค่ะ
สงสารพี่ด้าว่ะ
ใจเย็น
วิชี่มานี่
ตื่นเต้นยืนลุ้นหวย
วิชี่เอาถุงร้อนมาแล้ววิชี่มาคอยทำแบบยำแยกน้ำไว้ลูก
กี่ดิววะ
ทำไว้สัก20ถุงก็ได้มา
ถุงแล้วถ้ามันเย็นก็ไป
อีเลว
อ่ะคาโรพี่นะคาโรพี่ คาโร
นั่นปูม้าได้กี่ถุงแล้ว
ขาดอีกถุงนึง
เดี๋ยวไอ้ปูม้าหอยแครงน่ะ
นั่นไงอันที่ทำเสร็จก็เสร็จแล้ว ป้าต้องดูดก่อนนะ
ลงมา
ไม่ได้อีกเหรอ
ไว้ตรงไหนเนี่ย ข้างนี้เหรอ
บดและสับขาไปแสบร้อนมาเรียงคนเลยอะไรนะ
มันเยอะยีไปไหม เยอะยีไปไหม
ประมาณนั้นลูกประมาณนั้นเออแล้วก็
เดี๋ยวเอาลูกที่ก่อนลูกอีก
แล้วก็โรยข้าวหอมผักชีต้นหอมผักชีหน่อยหนึ่ง มานี่เดี๋ยวแม่ทำให้มานี่ พี่ชี่อย่างโง่ลูก
มันยังไงอ่ะเนี่ยก็มาแล้วตู้นันขุนไหม
นี่ดอก
เก็บเปอร์
นี่ อย่างนี้ทำไมความน่ารักน่ารักอ่ะ
ป้ากบดึงถุงให้ชุดหนึ่ง
เอาไป ไป มะม่วงโพดแยกน้ำนะเดี๋ยวพี่ไปใส่ข้าวโพดไปแล้วแตงมะม่วงนะ